ขบวนเรือพระราชพิธีดังไกลถึงอินเดียและออสเตรเลียล่าสุดไทยผลักดันให้ขึ้นทะเบียนมรดกโลกกับ Unesco เพราะไม่อยากรวมวัฒนธรรมกับเขมรนะครับ
Right now we are at the Royal Barge Procession here in Bangkok, and it is such a beautiful event. This only happens every 4 to 12 years. It's been going on for 700
ละโบยบินมีเรื่องอยากเล่าให้ฟัง สบายดีสวัสดีพี่น้องปองป่ายมดสุคูสุคนมาพบกับละบุยบินกับรายการอยากเล่าให้ฟัง EP นี้จะเป็น EP ที่ 403 และใน EP นี้แอดจะมานำเสนอเกี่ยวกับขบวนเรือพระราชพิธีที่ชาวต่างชาติยกให้เป็นขบวนเรือหนึ่งเดียวในโลกที่ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือน รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้น เราไปรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ พี่ๆยังจำคุณอาดัมที่เป็นข่าวในช่วงสงกรานต์ได้ไหมครับ เขาหลงใหลในวัฒนธรรมไทยมากๆ งานประเพณีเกือบทุกจังหวัดเขาจะต้องมีหน้าเข้ารวม ไม่ว่าจะเป็นบุญบั้งไฟนะครับ งานเทศกาลผีตาโขลน เทศกาลสงกรานต์และงานเทศกาลอื่นๆ อีกมากมาย จนกลายเป็นขวัญใจของชาวไทยไปแล้วนะครับ ณ ตอนนี้มีผู้ติดตามทาง YouTube ของเขาแสนกว่าคนนะครับ แต่ก็จะมีช่วงหนึ่งที่พี่เขาหายไป เพราะต้องได้ไปรักษาตัวกับหมอ เนื่องจากว่าบาดแผลที่ขาเขาติดเชื้อนะครับ ล่าสุดพี่เขาบอกว่าเขาหายดีแล้ว และจะกลับมาทำคอนเทนต์เป็นปกติแล้วนะครับแอดได้เข้าไปเห็นวิดีโอของพี่เขาที่ร่วมชมขบวนเรือพระราชพิธี ซึ่งพี่เขาบรรยายในคลิปว่า วันนี้ได้มาชมขบวนเรือพระราชพิธีล่องไปตามแม่น้ำเจ้าพระยาอย่างน่าตื่นเต้น งานนี้เฉลิมฉลองเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 72 พรรษา โดยจัดแสดงกองเรือพระราชพิธีอันงดงามจำนวน 52 ลำ ซึ่งแต่ละลำล้วนแล้วมีงานฝีมืออันน่าทึ่ง และสืบทอดประเพณีกันมายาวนานกว่า 700 ปีนะครับ จากจุดไกลสะพานพระราม 8 ข้าพเจ้าได้เห็นเรือบรรทุกที่มีฝีพายกว่า 2,000 คน ถือเป็นขบวนที่สมบูรณ์แบบรู้สึกถึงพลังบางอย่าง ในขณะที่เสียงพายเรือและเพลงดังก้องไปทั่วบริเวณสะท้อนถึงมรดกอันมั่งคั่งของประเทศไทย เรือแต่ละลำตั้งแต่สุพรรณหงส์ไปจนถึงอนันตนาคราช เป็นเหมือนงานศิลปะที่เคลื่อนไหวได้ ประดับด้วยลวดลายวิจิตรที่ส่องประกายระยิบระยับในแสงแดดนะครับ พี่เขายังเสริมต่อไปอีกว่าการได้เป็นส่วนหนึ่งของช่วงเวลาดีๆเหล่านี้รวมกับชาวไทยคนอื่นๆและชาวต่างชาติคนอื่นๆริมแม่น้ำเป็นสิ่งที่น่าจดจำการได้ชมประเพณีที่เชื่อมโยงอดีตและปัจจุบันของประเทศไทยเป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์นะครับ เป็นเครื่องเตือนใจอันทรงพลังถึงจังหวะการเต้นของหัวใจต่อวัฒนธรรมของประเทศไทย หากคุณมีโอกาสได้ชมขบวนพยุหยาตราทางชลมารคห้ามพลาด เพราะประสบการณ์แบบนี้จะอยู่กับคุณไปอีกนานแสนนานนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีสื่อของออสเตรเลียที่มีชื่อว่า Sky News Australia ซึ่งมีผู้ติดตามกว่า 4.8 ล้านคนเลยทีเดียวนะครับ ได้ตีข่าวว่าพระมหากษัตริย์และพระราชินีของประเทศไทยได้ร่วมขบวนแห่พระที่นั่งอลังการในกรุงเทพมหานคร เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 72 พรรษา และงานทอดกฐินประจำปี ขบวนแห่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา มีเรือบรรทุกกว่า 52 ลำ และฝีพายกว่า 2,200 คนนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทานพระจีวรแก่พระภิกษุอันสืบสานประเพณีทางพุทธศาสนาหลังออกพรรษานั่นเองนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีสื่อของประเทศอินเดียที่มีผู้ติดตามกว่า 9.7 ล้านนะครับ ซึ่งสื่อดังกล่าวมีชื่อว่า India Today นะครับผมก็เผยแพร่ภาพบรรยากาศของขบวนเรือพระราชพิธีด้วย ต่อกับขบวนเรือดังกล่าวนะครับ ก็มีทั้งชาวต่างชาติและชาวไทยเข้ามาแสดงความชื่นชม แสดงความยินดีต่อประเทศไทยนะครับ ที่ยังคงรักษาที่ยังคงสืบทอดประเพณีที่เก่าแก่นี้ไว้ได้นะครับ เรามาเริ่มจากมุมมองแรกจากชาวต่างชาติคนนี้เขาให้มุมมองว่าประเทศไทยอุดมไปด้วยวัฒนธรรมอันสง่างามนะครับ เรามาตามด้วยมุมมองที่ 2 จากชาวต่างชาติคนนี้นะครับเขาให้มุมมองว่าขอบคุณสำหรับวิดีโอ แสดงรายละเอียดเรือทั้งหมดและน่าสนใจ และสวยงามมากๆจริง ๆ ประเทศไทยคงเป็นชาติเดียวที่ยังคงรักษาวัฒนธรรมและประเพณีของตนไว้อย่างดี แม้กาลเวลาจะเปลี่ยนไปประเทศนี้เป็นประวัติศาสตร์ที่มีชีวิตในหลายด้าน ใครบอกว่าเทคโนโลยียุคสมัยไม่สามารถอยู่รวมกับระบบประเพณีโบราณแบบเก่าในการทำสิ่งต่างๆ ได้ นับถือในความรักและความจงรักภักดีของคนไทยต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ขบวนเรือประวัติศาสตร์อันยาวนานนี้ดูแล้วมีมนต์ขลังนะครับ เรามาตามด้วยมุมมองที่ 3 นะครับ เป็นมุมมองของชาวไทยนะครับเขาให้มุมมองว่าขบวนเรือพระราชพิธีของประเทศไทยเกิดขึ้นมาแล้ว 700 ปี ขบวนเรือพระราชพิธีใช้ในงานสำคัญต่างๆ เช่น พิธีทอดกฐินพระราชทานนะครับสุวรรณหงส์เป็นเรือพระราชทานพิธีประจำการเดินทางในขบวนแห่ทางน้ำนะครับ พร้อมแฮชแท็กว่าคัดค้านการใช้วัฒนธรรมร่วมเขมรนะครับผม เรามาตามด้วยมุมมองที่ 4 นะครับ เป็นมุมมองของชาวไทยนะครับเขาให้มุมมองว่าช่างเป็นปรากฏการณ์ที่น่าตื่นเต้น ดีใจมากที่เห็นคุณกลับมาพร้อมกับวิดีโอใหม่ ฉันชอบเวลาที่เห็นประเทศไทยและประเพณีต่างๆผ่านการถ่ายทอดของผู้อื่น เพราะเราไม่จำเป็นต้องออกจากบ้าน อย่างที่บอกไปแล้วว่าเมื่อก่อนนะครับ ฉันไปมาหลายที่มากๆ แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยไปไหนมาไหนได้นะครับ ขอบคุณสำหรับวิดีโอที่คุณถ่ายเพื่อให้พวกเราทุกคนได้เห็นงานนี้อลังการมากนะครับ เรามาตามด้วยมุมมองที่ 5 นะครับ จากชาวไทยคนนี้เขาให้มุมมองว่าคุณโชคดีมากที่ได้เห็นขบวนแห่ฉันอยู่ห่างจากกรุงเทพ6ชั่วโมงทำให้การเดินทางยุ่งยาก เรือพระราชพิธีได้รับการดูแลอย่างดี และมีการบูรณะบ่อยครั้ง เพลงที่กองทัพเรือร้องขณะพายเรือ นักเรียนไทยต้องเรียนร้องนะครับในวิชาภาษาไทยยากมากๆสำหรับฉัน ดังนั้นการฟังสดๆ จึงต้องทำให้ผู้ชมขนลุกนะครับผมเรามาตามด้วยมุมมองที่ 6 แอดไม่แน่ใจว่าเป็นชาวไทยหรือชาวต่างชาตินะครับขอให้มุมมองว่าสวัสดีคุณอดัมคุณคงดีใจไม่น้อย ใช่ไหมที่กลับมากรุงเทพเพื่อบันทึกภาพกิจกรรมนี้ได้ทันนะครับผมอ่านคอมเมนต์จากวิดีโอที่แล้วที่คุณบอกว่าอาจจะมาไม่ทันงาน ดูสิยอดวิวคุณดีนะเนี่ยดีใจด้วยนะครับคุณอดัมนะครับผมต่อกับมุมมองดังกล่าวคุณอดัมก็ตอบกลับไปว่า ผมดีใจมากที่มาทันการมันน่าทึ่งมากๆที่ได้สัมผัส ผมอยู่อีสานและตื่นขึ้นมาก็ตัดสินใจ บินกลับมากรุงเทพเลย พอเครื่องลงจอดก็ตรงมาที่นี่เลย ผมดีใจที่ยอดวิวขึ้น แต่ที่ดีใจไปกว่านั้นก็คือผมได้เห็นขบวนเรือพระราชพิธีด้วยตาของตัวเอง และได้ถ่ายให้ FC ได้ดูด้วย ผมเห็นพระราชานะครับ ช่างเป็นวันที่สวยงามจริงๆ ในชีวิตของผมนะครับผม นั่นก็เป็นมุมมองของชาวต่างชาติ ชาวไทย และคุณอดัมเองนะครับ พี่ๆ ทางบ้านมีมุมมองที่แตกต่างก็สามารถที่จะคอมเมนต์ลงใต้วิดีโอได้เลย และใน EP นี้ก็มีแค่นี้นะครับ ถ้าแอดมินนำเสนอผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วย ก่อนลาจากกันขออวยพรให้พี่ๆ น้องๆ จงมีสุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จน ร่ำรวยเงินทองนะครับ ก่อนลาจากกันขอกล่าวคำว่าสบายดี สวัสดี และเจอกันใหม่ EP หน้า และอย่าลืมกดติดตามช่อง Laboibin ด้วยนะครับ ให้ถึง 100,000 ซับเร็วๆ นะครับ ขอบคุณครับ.